เราหาครีมท้องลาย ครีมอ๋อรู้ละ บางทีเราก็ต้องใส่คำว่ากิฟฟารีน นี่ไงคะมาแล้ว กดเข้าไป แล้วก็คัดลอก เดี๋ยวรอเขาอัปโหลดมาทั้งหมดก่อนนะคะ Control ไม่ใช่สิ คลิกขวาแล้วกด Save Image As แล้วก็เนี่ยเขาก็เซฟเป็นชื่อแบบนี้เลย ก็เซฟไว้ใน giffarine ของเราเหมือนเดิม นี่นะไฟล์นี้เลย แล้วกดเซฟเลย เซฟเป็น เจ พี จี นะคะ จากนั้นเนี่ยจิมก็จะเอาไปใส่ในข้อมูลที่มันไม่ออนไลน์นะ มันก็เหมือน เหมือนอัปโหลดทีละตัวเลยค่ะ แต่พอดีว่าเรา mass upload ข้อมูลไปบางส่วนแล้วบางอันที่ไม่ครบเนี่ยเราก็จะแก้ทีหลังได้นะคะ ไปไหนแหละ นี่นะคะ ก็เอารูปนั้นขึ้นมาเลย รูปที่เราเพิ่งเซฟใส่คอม เมื่อกี้เขาชื่อว่า Strength ใช่ไหม S T R keyword มัน S T R E นี่ไง stretch แก้ท้องลาย แล้วก็มันจะมีเลขที่อย.อะไรเงี้ย เราก็หาได้จาก หาได้จาก ที่เราอัปโหลดมา ที่เขา เนี่ย ครีมป้องกันท้องลาย Ctrl C แล้วก็เอาไปหาในนี้ ป้องกันท้องลาย มีหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีก็เอาเป็นภาษาอังกฤษ Strength Max Preventing Cream Ctrl C Ctrl V ถ้าไม่มีอีกนะคะ เอารหัสเลยแล้วกัน รหัสมีแน่นอนเห็นไหมคะ หาง่ายกว่ามันมาก แล้ว copy นี่ เลขที่จดแจ้งจดทะเบียน เอาไปใส่เลย ข้อมูลสินค้านี่เราต้องใส่ราคาเต็มนะคะ ถ้าใส่ราคาสมาชิกนี่ถือว่าผิดกฎของกิฟฟารีนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันไปในทางที่ ไม่ถูกต้อง อ่ะ ใส่รหัสเลขที่มอกไปแล้ว ขนาดพัสดุบางทีใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้ากิฟฟารีนเขา จัดไปให้ ตรงนี้เราก็มาใส่ ที่ก็เดาๆเอามันก็ไม่ได้ เกินกว่าการคาดเดาได้นะคะ จากนั้นเราทำอะไรต่อเราได้ข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ รูปก็มีแล้วเมื่อกี้ใส่มอกเลขจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วก็เผยแพร่ไปเลย เพิ่มสินค้าสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนอันเนี้ย ยังไม่ลงขายเพราะอะไรเนี่ยเราต้องกลับมาแก้นะ บอกสื่อไม่มีเห็นไหมคะจุด เนี่ยมันไม่มีสองขีดจัดการสื่อไม่มีเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็ไม่มีสื่อค่อยแก้นะคะนี่ก็ขอจบ การลงสินค้าแบบ mass upload ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครมีคำถามก็ สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าทักไลน์ทัก เพจโปรจูนอันมาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ